โอ้โห โอ้โหสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกหมองทุกบอลนะครับพี่น้องเอ้ยบ่เบาหลายใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ยนะครับผม แซ่บนัวนะครับบ่าวอุดร
สาวอุดรจ้า
สาวอุดรนะครับ บ่เบาหลายใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ย
เอาอาทิตย์ที่ลูกเอา
แรงๆแนวนี้ก็
โอ้โห
ซุปเปอร์ตีนไก่ นะครับโอ้โหจับซอยกันโคกมันใหญ่อีกแล้วโคกมันใหญ่พี่น้องเอ้ย
<laughs> มาตรฐานเนาะ
ปาดมาตรฐานนี่ดี เห็นแต่โคกมันว่าอยากเห็นสากนี่ว่า ท่านว่า
สากขี้มักน้องสาก
อยากเห็นสาก
ปาด
เอาลงมือกันเลยพี่น้องลุยกันเลยพี่น้องเอายาวยาว ปาดตีนไก่ใหญ่ๆนะครับผมซุปเปอร์ตีนไก่เอาพี่น้อง
อืม
กินน้ำกันเด้อพี่น้องแรงๆน้ำกันเนาะ
อืม เฮ้ย นัวนัว
นัวก็ ผักกับก็คือนี่ ผักอันนี้นะ ยังไง
อันเจ้าเก่ารักของอีแม่มาอันนี้คือ อันคือไปไงกระเทียมต้นกระเทียม สลัด นี่ผักอันนี้งุ่มข้างนองในบ้านนะ
เพิ่นว่า อัน เพิ่นว่าคืออยากกินหอมนี่มันเป็นจังไดหอมนี่
แก้ไขวัดตัว
นี่ไข่นี่นี่พี่น้อง เบิ่งกันนะ
อืม
ว่ะ พี่น้อง
แก้ไข
แก้ไข
เนี่ย
หอมกัดคักๆเลยพี่ทำยังไง
ก็มีใบอันยอดในลวกน้ำ
อื
หอมแขกอินเดียเลย
แซ่บ แก้ไข กินหลายๆน้ำตาไหล ไข่ยอด
มันนัว
มันแปลกขึ้นเอา พี่น้อง
ใบหอมใบกระเทียม
สุดยอด อืม เขาเอิ้นหยัง <laughs> คือวางซั่นเนาะ
กินแบบนี้กินบ่ได้โดนนะ
เฮ็ดเล่นซื่อเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวข้างๆก็สิตีเอาติข้างนอก
มีคนหามีเว้าเพราะอันกินแน่อย่าเว้าว่าซั่นห่วย คนเฮามันก็ต้องเว้าเนี่ยล่ะแม่นบ่เฮ้ยบ่ได้เด้ก็กินเนาะกินสองคนก็เว้าสองคนเนาะ บอกนัวหัวม่วนเด้อ แซ่บๆพี่น้อง
ผัก เขาบ่
เข้ามา เข้าปั้นจักหน่อยพี่น้อง ข้าวเหนียว ท้อง ไม่มีเลยเฮา
ข้าวเหนียวเหนียว
มาแค่นี้ แค่นี้ เอาไป โอ้ พี่น้อง เครื่องบินก็มาได้ป่ะนี่ แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ ตีนไก่ ซุปเปอร์ตีนไก่
ซุปเปอร์ตีนไก่ ตำมื้อใดก็แซ่บเนาะ กินตอนนี้ก็แซ่บ
อื้อหือ
เพราะว่าใบกระเทียมนี่
แข้วออกเบิดละ
แซ่บเด้อ มักๆ
สิได้ไปใส่เหล็กไงเนาะ แข้วออกเบิดแล้ว นั่ง คุ้ยเบิด <laughs> บ่ มันโยก มันโยก ใช่ไหมครับ โอ้ย สองรอบเลย
จะให้เบิ่งอันนี้ ส้มหมูเฒ่าแม่
เพิ่นเหลือไว้ ลอยขึ้นมา
ส้มหมู แต่อีตุ่นเนี่ย
แล้วแรงพี่น้อง
ปลาใหญ่ เป็นปลากินตีนไก่บ่ ดูสวยภาพอยู่
สงสัย ครับเกลือ
ใส่กระเทียมค่ะ
พู้นน่ะ ใหญ่คัก
แซ่บแฮง โอ้ย แซ่บหมดสมบูรณ์นะ สมยังไม่แต่หักแท้ มันเป็นจังซี่อยู่แล้ว เออ
มันน้อย
มัน ลูกเขยว่ามันคือก้อนน้อยแท้ แล้วแบ่งกินซั่น
เราว่าแบ่งกิน
เราบ่ได้กินเด้นี่ มันก้อนเดียวเด้นี่เออ
เอาบ่ นี่ มีส้มหมูพร้อม <coughs> ใส่ไป ส้มหมูพร้อมพี่น้อง ใส่ไป เอาอีกแล้ว
บ่กล้าไปกินข้าวข้างนอกนำเลยนี่ เจ้า หาเรื่อง
โดนแล้ว
หาเรื่องอีเด้
อื้อหือ โอ้ ได้การ
อิ่มแรง
อิ่มแรง
นะครับ
กินงานสายพี่น้อง หนึ่งแรง เอาอย่างเท่าๆ โอ้โห โอ้โห